วิธีแก้กรรมลดกรรมเรื่องการเงินแบบเร่งด่วนให้ผลทันใจ ด้วยพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอแนะนำเพิ่มเติมถ้าอยากจะให้ดีขึ้นแบบทันตาเห็น ให้ทำดังนี้ ต้องสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างน้อยวันละเก้าจบ ในทุกวัน ถ้าทำได้ว่างเมื่อไหร่ก็ให้สวดเมื่อนั้น ถ้าติดขัดการเงินแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์ เจียนจะตายเสียให้ได้ ให้ตั้งใจท่องพระคาถาวันละร้อยแปดจบ สำคัญมากๆก็คือ ในเวลาที่ท่องนั้น ห้ามเอาจิตไปคิดถึงเรื่องเงินแบบให้ได้มาเร็ว ให้ถูกหวย ให้มีลาภใหญ่หรือความโลภอะไรก็ตาม เพราะกรรมทางใจไม่ดีเหล่านี้จะไปหน่วงกรรมดีและสิ่งที่ควรได้ ต้องปล่อยใจให้สบายสบาย คิดว่าเป็นการสวดเพื่อโมทนาพระคุณความดีของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็พอ ต้องใส่บาตรทุกวันหรือหมั่นทำบุญทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ภาวนา แล้วอุทิศบุญให้กับหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่อยู่ที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ถ้าหากมีโอกาสให้ไปไหว้ท่านที่วัดท่าซุงเลย ถ้าไม่มีเวลาให้ดูในรูปประกอบบทนี้ อุทิศบุญให้กับพรหมเทพเทวดาที่รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าซุงทั้งหมด และที่ดูแลรักษาหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา อุทิศบุญเพื่อโมทนาพระคุณความดีของหลวงพ่อปาน วัดบางโคนม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูพึ่ง ครูแจง และทุกท่านที่เอาพระคาถามาเผยแพร่ อุทิศบุญให้เทวดารักษาตัว เทวดาที่ดูแลบ้านเรือนและร้านค้าสถานที่ทำงาน อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแบบต้องเฉพาะเจาะจง เรามีเรื่องใดที่ต้องเร่งแก้ไขด่วน ให้กล่าวถึงเจ้ากรรมนายเวรแบบนั้นเลย เช่น โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ตกงานอยู่ในขณะนี้ หรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักในขณะนี้ หรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหาทางการค้าอย่างรุนแรงในขณะนี้เป็นต้น รักษาศีลห้าเท่าชีวิตเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศีลข้อที่สี่และศีลข้อที่ห้า ต้องถือสัจจะห้ามผิดคำพูดเป็นอันขาด คำพูดนี้สำคัญมาก แม้แต่มหาโจรยังถือข้อนี้เป็นอันดับแรกเลย และห้ามกินเหล้าเมายาทั้งสิ้น เพราะถ้าผิดศีลสองข้อนี้แล้ว ถือเป็นกรรมตรงที่จะไปขัดขวางเรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตไม่ให้เกิดขึ้นเลย เมื่อสวดพระคาถาเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานกล่าวดังนี้ ขอบุญบารมีแห่งพระคาถา หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา หลวงพ่อปานวัดบางโคนม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ โปรดดลบันดาลให้ ตามที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้น และต้องเป็นเรื่องเดียว ถ้าเรื่องเงินก็เรื่องเงิน จำนวนเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น เรื่องการค้าก็การค้า อย่าขอมั่วไปหมด เมื่อได้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ค่อยขอเรื่องต่อไปที่ต้องการ อีกทั้งห้ามบนบานติดสินบนเด็ดขาด เคล็ดวิชานี้ใช้ได้ผลมามากมาย ทั้งคนที่ตกงาน หางานทำไม่ได้ คนที่เป็นหนี้สินที่แทบฆ่าตัวตาย คนที่สิ้นหวังในชีวิต รอดมาแล้วทั้งนั้น แต่ต้องทำจริง อย่าทำเล่น หากท่านทำได้ ทำครบถ้วนทุกประการที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำแล้ว รับรองว่าทุกท่านจะได้รู้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยตัวเองในเวลาไม่นานนัก พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก่อนสวดพระคาถาให้ตั้งจิตให้นิ่ง ท่องนะโมสามจบ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุ เมมิเต พาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ สวดทุกวันอย่างน้อยเก้าจบ ถ้าดวงตกหนักมาก หรือการเงินติดขัด การค้ามีปัญหา มีแต่เรื่องร้ายๆ ให้สวดหนึ่งร้อยแปดจบ หรือมากได้ตามกำลังศรัทธา ที่มาจาก เฟซบุ๊ก คาถาครูพักลักจำ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ